ยินดีต้อนรับทุกท่านรับชมวิดีทัศน์สรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า งานการศึกษานอกระบบ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า จัดกระบวนการเรียนการสอนแบบพบกลุ่มให้กับนักศึกษา โดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมทางการเรียนรู้แบบออนไซต์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้งสี่แห่ง และศูนย์การเรียนชุมชนทุกศูนย์ของอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ได้จัดดำเนินการโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้งสี่แห่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกระดับ และเพื่อให้นักศึกษารับทราบความเป็นมาของหลักสูตร โครงสร้างหลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนเรียนจนจบการศึกษา และการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้เพิ่มขึ้น งานยุทธศาสตร์ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ได้เข้าร่วมประชุมติดตาม การขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่สาม โดยประชุมผ่านระบบ Microsoft Teams ณ ห้องประชุมตาดโตน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ได้ประชุมบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมอบนโยบายและคำสั่งตามภารกิจการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมวิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ได้จัดกิจกรรมทำความสะอาดรอบๆบริเวณสำนักงาน และปลูกต้นไม้ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ บริเวณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมวิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กวัยเรียน อายุ หกถึงสิบห้า ปี ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ที่ตกหล่นออกกลางคัน หลุดออกจากระบบการศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบของอำเภอเนินสง่าทั้ง สี่ ตำบล วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมวิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยข้าราชการครู และครูอาสาสมัคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผลิตสื่อ และนวัตกรรมทางการศึกษา ห้องเรียนแห่งคุณภาพประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายรัฐวิทย์เสถียรลำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ได้เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท อำเภอเมืองชัยภูมิ งานภาคีเครือข่าย วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นางพิมวิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางสาวจิระปิยาศิลา บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอ แบบบูรณาการอำเภอเนินสง่า หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางจิราพรรักจันทึก ตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองฉิม เข้าร่วมโครงการบูรณาการประชาคม เพื่อปรับปรุงแผนพัฒนาท้องถิ่น ประชุมประชาคมระดับตำบลหนองฉิม ทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ สอง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ได้มอบหมายให้นางจิราพรลักษณ์จันทึก ตำแหน่งครูกศนตำบลหนองฉิม เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลอง ณ วัดสุทธิวนาราม ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางสาวศิวพรพลเจริญ ตำแหน่งครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุมซักซ้อมการดำเนินงาน โครงการบ้านพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นางสาวศิวพรพลเจริญ และนางจิราพรลักษณ์จันทึก ครูกศนตำบล เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา และเวียนเทียน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสุทธิวนาราม ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า จัดกิจกรรมแข่งขันวาดภาพระบายสี โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลอง ณ วัดสุทธิวนาราม ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านศิลปะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ส่งเสริมจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ตามความถนัดของผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยได้รับเกียรติจากนางพัชนันท์ผ่องผาด นายอำเภอเนินสง่า เป็นผู้มอบเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตร ให้กับผู้เข้าแข่งขันกิจกรรมวาดภาพระบายสีในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้เข้าร่วมโครงการ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา และขยายผลการดำเนินการสู่หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้าน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมทั้งขับเคลื่อนเป้าหมาย การพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ให้เกิดความมั่นคงในทุกมิติ และทุกระดับ โดยมีนางพัชนันท์ผ่องผาด นายอำเภอเนินสง่า เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ณ ห้องประชุมอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ โครงการคุ้มครองดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ ณ ตำบลลังงาม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นายถาวรกาสันเทีย ครูกศนตำบลลังงาม เข้าร่วมกิจกรรมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยมีนางพัชนันท์ผ่องผาด นายอำเภอเนินสง่า เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ณ วัดลังงาม ตำบลลังงาม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีทัศน์สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด